ทำไมเราถึงทำดีกับคนไกลตัว แต่กลับทำชั่วกับคนใกล้ชิดนะครับ อย่างเช่นพฤติกรรมของการที่แบบว่าเรามักจะด่าว่าหรือว่าพูดไม่ดีหรือว่าบ่นใส่หรือว่าไม่สนใจคนที่อยู่ใกล้ตัว ทั้งที่จริงคนที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่สามีภรรยาลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายพี่น้องทั้งหลายเนี่ยเขามีบุญคุณและดีกับเรามากกว่าคนไกลตัวเยอะ ถ้าเราสังเกตดู แต่ทำไมเรากลับทำดีกับคนไกลตัว แล้วทำชั่วกับคนใกล้ชิดแบบนั้น ทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับ มันต้องอายกตัวอย่างถึงจะเข้าใจ ตัวอย่างที่อยากยกเนี่ยคือเรื่องของพระอาทิตย์นะ เราคือ พระอาทิตย์เนี่ยเรารู้ไหมครับมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อโลกมาก พระพระอาทิตย์เนี่ยว่ากันว่าถ้ามันดับไปแค่หลักเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นหลักเดือนเนี่ยสิ่งมีชีวิตบนโลกเกือบทั้งหมดเนี่ยจะตายนะครับ และรวมทั้งมนุษย์ถ้าเกิดเป็นเป็นปีเนี่ยตายนะครับ ถึงแม้มนุษย์จะสร้างแสงสว่างด้วยตัวเองแต่แหล่งพลังงานทั้งหมดพืชเพื่ออะไร มันไม่ได้เลยนะครับ ถ้าพระอาทิตย์ อยู่ดีดับหายไปปุ๊บเนี่ย โลกเนี่ยนะครับจะอยู่ไม่ได้ครับที่ที่โลกมีสิ่งมีชีวิตก็เพราะมีพระอาทิตย์อยู่ พระอาทิตย์มีประโยชน์ถึงขนาดนี้ แต่ถามว่าเราเคยไหมตื่นมาแล้วแบบ โอ้ขอบคุณมากพระอาทิตย์ แบบรู้สึกแบบรู้สึกมันมีคุณค่าเหมือนที่เราแบบ คือขนาดเราเห็นรุ้งกินน้ำเรายังเรายังวิ่งไปดูอะนึกออกไหมฮะแต่รุ้งกินน้ำมันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยคุณนึกออกไหมครับรุ้งกินน้ำมันไม่มีประโยชน์แต่ทำเราแบบโอ้ยรุ้งกินน้ำมันจะบ้าจะตาย แต่ทำไมพระอาทิตย์ที่มันแบบมีประโยชน์สุดๆยิ่งกว่ารุ้งกินน้ำประมาณ หนึ่งพัน ล้านล้านเท่าเนี่ยเราไม่เคยเลยที่จะแบบโอ้ยโอ้แบบมีตื่นมารู้สึกมันมีคุณค่ามันมีความหมายเพราะอะไรครับเพราะมันมี ทุกวัน ทุกวันพระอาทิตย์จะขึ้นและตก คนใกล้ชิดก็เหมือนพระอาทิตย์ครับ คือทุกวันเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันเราชินไงครับ มันไม่ได้ว่าพระอาทิตย์ไม่มีคุณค่าแต่เพราะมันอยู่ตลอดเวลาต่างหาก มันไม่ใช่ว่าคนใกล้ชิดไม่มีคุณค่าแต่เพราะเขาอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาต่างหาก แต่ถามว่าตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าภาพลวงตาของความแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระอาทิตย์ต่างกับคนใกล้ชิดอย่างหนึ่ง คือพระอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้ดับไปง่ายๆหรอกครับ แต่คนใกล้ชิดอะ ดับได้ และผมเจอมาหลายกรณีมากแล้วที่ คนเราเนี่ยมานั่งร้องไห้เสียใจภายหลังเพราะคนใกล้ชิดเนี่ย ตายไปโดยที่เราเนี่ยเขาเรียกว่า take it for granted หรือว่าไม่เห็นคุณค่าของเขาในแต่ละวันนะครับคือพูดง่ายๆว่าอยู่ดีวันหนึ่งพระอาทิตย์ใกล้ตัวของเราก็ดับนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยโรคหรืออุบัติเหตุหรือว่าเขาจากเราไปคือเขาไม่อยากอยู่เขาไม่เขาอยู่กับเราไม่ไหวต่อไปแล้วเพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรำลึกไว้เสมอว่าคนใกล้ชิดต่างกับพระอาทิตย์ตรงที่เขาจากเราไปได้ โอเคไหมครับ อย่าเป็นหนึ่งในคนหลายๆคนบนโลกใบนี้ที่ต้องเสียใจภายหลังเพราะทำดีกับคนไกลตัวแต่กลับทำชั่วคนใกล้ชิด และมารยาทดีกับคนแปลกหน้าแต่มารยาทต่ำช้ากับคน ใกล้ชิดนะครับขอให้เราเป็นคนที่ คอยรำลึกไว้เสมอใช้มรณานุสติว่าตัวเองเนี่ยนอกจากตัวเองจะตายได้แล้วคนใกล้ชิดเราตายได้ตลอดเวลาแล้วเมื่อเราลองจินตนาการภาพที่เขาไม่ได้อยู่กับเราหรือภาพตอนนี้เขาตายไปแล้วจริงๆเนี่ยนะ เราจะลองดูนะฮะคืนนี้ลองดูเลยแล้วเราจะเข้าใจเองนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ คนทุกคนเนี่ย ก็คือ มีเขาเรียกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะจากเราไปเนี่ยเท่ากันหมด เรามักจะถูกหลอกว่าคนแปลกหน้าเราทำอะไรกับเขาก็ได้เอ้ไม่ใช่โทษครับคนแปลกหน้าเราทำอะไรกับเขาไม่ได้นึกออกไหมครับแบบคนที่เพิ่งจีบกันเพิ่งคบกันหรือว่าคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกแบบมานั่งประชุมกันมาคุยธุรกิจกันเราไม่กล้าด่าเขาไม่กล้าบ่นใส่เขาไม่กล้าทำไม่ดีใส่เขาไม่กล้าเลวใส่เขาเพราะเขาเดินจากเราไปได้ทันทีเดี๋ยวนั้นเลยแต่คนพอคนใกล้ชิดปุ๊บเราด่าเราบ่นเราว่าไม่เห็นไปสักทีแต่วันหนึ่งครับเมื่อเขาไปนั่นแหละจะเป็นวันที่เราเสียใจที่สุด ต่างจากคนแปลกหน้าที่เมื่อเขาจากเราไปเราอาจจะอึ้งอึ้งแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไปเจอคนใหม่ในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นอย่าทำสิ่งนี้ผิดเลยนะครับอย่าคิดว่าพระอาทิตย์คือคนใกล้ชิดจะอยู่กับเราตลอดเวลาให้คิดเสียว่าเขาจากเราไปเมื่อไหร่ก็ได้และเมื่อนั้นแหละครับคนใกล้ชิดเหล่านั้นจะรักเรามากขึ้นและเราก็จะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นแล้วสุดท้ายที่สุดคือ เราจะไม่เสียใจในวันที่พระอาทิตย์ดับลงเพราะเรารู้ว่าพระอาทิตย์ที่อยู่ในชีวิตของเราทุกวันเนี่ย เราได้ดูแลและได้ขอบคุณพระอาทิตย์ที่ขึ้นและตกทุกวันอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว นี่คือข้อคิดจากคุณเขาขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ